ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ WCIA Channel ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2524 นะครับ ก็พบกับผมกัน WCIA เช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับ จากที่ cover หน้าปกเนี่ยก็ Fed นะครับ ก็เตรียมในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเตรียมในการพิจารณาประชุมเพื่อลดดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนะครับ ก็น่าจะเป็น sentiment ที่ตลาดเล่นกันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังอยู่ในภาวะ risk on อยู่นะครับ คือตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างมีปัจจัยบวก ให้กับตลาดหุ้นอยู่นะครับ ก็หลังจากการประกาศ earning แล้ว แล้วก็การมาของทรัมป์นะครับ ก็ support ในเรื่องของหลาย ๆ นโยบายที่เราอัปเดตกันไปแล้วใน episode อื่น ๆ นะครับ แล้วก็ เราก็มาลุ้นกันเป็น catalyst ท้าย ๆ ปีละนะก่อนที่ผู้จัดการกองทุนก็จะ มีการพักเบรกกันนะครับ ผมก็จะมีคริสต์มาสเบรกอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะ จัดพอร์ต ปรับพอร์ตนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ตลาดหุ้น perform ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำงานก็ความผันผวนก็ไม่ได้ยากนักจนเกินไป ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เหนื่อยมาสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยพอหลังจากที่ ตลาดหุ้นทำ high รอบ เมื่อ 2 ปีก่อน หลังจากมีโควิด แล้วก็มี limit QE ปีที่แล้วก็เหนื่อยหน่อยในเรื่องของการที่จะ Fed ขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับ ก็ปีนี้ก็ค่อนข้างผ่อนคลายลงมานะครับ ก็สุดท้ายเราก็ยังมองว่าการลงทุนในหุ้นก็ยังให้ผลตอบแทนในค่าเฉลี่ยในระยะยาวที่ดีที่สุดอยู่นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับเป็น core portion พอ core หลักของพอร์ตนะครับ แล้วก็ส่วนกับประเทศอื่นๆ ก็จะเป็น satellite port ไปนะครับ แล้วก็มาดู movement ของตลาดในช่วงที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ก็ ตัว ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ยังบวกอยู่นะครับ ในช่วงคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวอัปเดตสั้นๆนะครับ S&P ก็ยังทำช่วง high ได้ NASDAQ เมื่อวาน new high คือ S&P เนี่ยขึ้นไปทำ new high ก่อน NASDAQ แต่เมื่อคืนนี้ NASDAQ ก็ตามมาขณะที่ดาวโจนส์เนี่ย เจอ healthcare บาง sector นะครับที่ฉุดอยู่นะครับ ก็ทำให้ดาวโจนส์เนี่ยค่อนข้าง perform laggard นะครับไม่ perform เท่าไหร่ถ้าเทียบกับพวก S&P 500 กับ NASDAQ พวกที่เน้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ พวก small cap ยังไปได้อยู่นะครับ ก็ยังบวกอยู่นะครับ ก็เรามาดู sector ของหุ้นอเมริกาที่ ขับเคลื่อนโดยตลาดนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยจะเห็นได้ว่า 2-3 ตัวนี้นะครับเทคโนโลยี consumer discretionary แล้วก็พวก communication เนี่ยก็ยังผลักดันตลาดอยู่นะครับ ก็เน้นไปที่กลุ่ม tech กลุ่ม growth อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นกันเรื่องของการลดดอกเบี้ย เล่นของเรื่องของ earning นะครับ ก็ยังไม่อาจจะยังไม่ถึงเวลาพวกกลุ่ม defensive เนาะจะเห็นได้ว่าพวกกลุ่ม defensive ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะ มี flow ออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีปัจจัยลบเฉพาะตัวด้วยนะอย่างเช่นกลุ่ม healthcare เนี่ยก็ หลังจากที่ ตลาดกังวลเรื่องของพวกนโยบายรัฐมนตรี สาธารณสุขใหม่ในรัฐบาลของทรัมป์ที่จะขึ้นมาเนี่ยนะครับที่เป็น ค่อนข้างที่จะเป็นคน anti ในเรื่องของบริษัทวัคซีน หรือว่าเรื่องยาเนี่ยก็ทำให้ตลาด concern ด้วยนะครับ แล้วก็พวกกลุ่มพวก <coughs> ยังมีการข่าวการ ยิงของ CEO United Health ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงของยุโรปเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาก็perform ค่อนข้างดี หลังจากที่ การเมืองฝรั่งเศสก็ ฉุดฝรั่งเศสให้ ตลาดหุ้นไม่ perform แต่ว่ายังดีที่เยอรมันเนี่ยยังทำ new high all time high ได้นะครับ ขณะที่พวกเอเชียบ้านเรานะครับ ก็ญี่ปุ่นก็ยังอยู่ ยัง perform ได้ตามมาตรฐานละกันนะครับผมขณะที่พวกกลุ่มก่อนหน้านี้พวกไต้หวันเกาหลี ที่มีสัดส่วนพวกเซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวมาตามอเมริกามานะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่ก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ค่อย perform เพราะว่ากังวลเรื่องสงครามการค้ากัน ส่วนจีนเนี่ยวันนี้มีการประชุมคณะทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามข่าวว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมอย่างที่ตลาดคาดหรือเปล่า เพราะตลาดก็คาดหวังคือคาดหวังมานานแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับนโยบายการคลังนะครับ ก็หวังว่าจะมี อะไรออกมา ที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นหลังจากที่ออกมาช็อตเดียวไปกันยายนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย นะครับขณะที่บ้านเราก็ทรงๆอยู่นะครับ ก็เวียดนามอะไรก็ทรงๆอยู่ นะครับผมก็ ถ้าดู ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานแล้วก่อนแล้วกันนะครับ คือสิ่งที่เมื่อวานเนี่ยหุ้นตลาดขึ้นทำ new high ได้เนี่ยเพราะว่ามีตัวเลขหนึ่งที่ออกมาคือตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยที่ตลาดเพราะว่าจะเป็นการตัดสินใจท้ายๆของ Fed ละเพราะว่าเขาจะประชุมกันสัปดาห์หน้านะครับผมจะมีการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ก็ตัวเลขเนี่ย in line ทุกตัวเลยนะครับ ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เรียกว่า in headline CPI นะครับ ก็บวกมา 2.7% อันนี้นะครับ year on year แล้วก็ถ้าเกิดเทียบเป็นรายเดือนเนี่ยก็บวกกัน 0.3% เหมือนเป๊ะกับที่ตลาดคาดเลยก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูอัปเดตล่าสุด ของ Fed Watch 2 นะครับ คืออันนี้เขาจะมีการเปรียบเทียบว่า คาดว่า Fed จะ action ยังไงนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย เกือบ 100% มั่นใจนะครับที่ตลาดเนี่ยน่าจะลดอีก 25 basis point นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขากำลังจะ track นะครับว่าเดิมก็จะ 50-50 นะ 60-40 แล้วก็ความมั่นใจเนี่ยค่อยๆพุ่งมาเรื่อยๆ พอใกล้ถึงวันประชุมเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่า Fed ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรละนะครับ ก็จะสะท้อน เรื่อง bond yield ด้วยนะครับ เดี๋ยวดู bond yield สหรัฐนะครับ ก็ลดลงมานะครับ ในช่วงนี้ก็ลดลงมารอเนี่ยแถวๆ 4.16 4.2 อะไรแถวๆนี้นะครับ ยัง เป็นตัว indicator ที่มองอยู่ว่าตลาดหุ้นยังพอไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเนี่ยช่วงที่ตลาด bond yield peak ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เจอภาพนั้นนะครับ ส่วนถ้ามอง VIX Index เนี่ยนะครับที่ตลาดเนี่ย มันเกิดความผันผวนอะไรขึ้นมาหรือเปล่า ตลาดมี Fear Index อะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ก็ยังต่ำๆอยู่แถว 13 จุดนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่ามีความไม่แน่นอนอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีเนี่ยแท่งประหลาดๆยาวๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตลาดค่อนข้าง concern แต่ตอนนี้เหมือนแบบ คลื่นลมสงบแล้วกันนะครับ เรือก็แล่นไปตามกระแสน้ำ นะครับ เช้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:40นะครับ ช่วงเย็นๆละนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเกาหลีไต้หวัน บวกขึ้นมานะครับ เกาหลีบวก 1%กว่า หลังจากที่ตลาดก็ตกใจในเรื่องของการเมืองเขาในสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่มีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็มีความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้น และตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ แล้วก็ จีนฮ่องกงบวกมา 1.2% นะครับ เวียดนามไทยก็ทรงๆอยู่นะครับ ก็วันนี้มีปัจจัยที่ อัปเดตนะครับที่นักลงทุนควรจะรู้นะครับ ก็ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้ว 1 ก็คือในเรื่องของ United Health ที่ไบรอันทอมสันนะครับก็ที่เป็น CEO อดีต CEO นะครับของ United Healthcare เนี่ยก็คือโดนยิงแล้วก็เสียชีวิตนะครับในวันที่ 4 ธันวาคม ก็จับตัวได้แล้วนะครับ ถือว่า ผู้กระทำเนี่ยนะครับผู้ต้องสงสัยเนี่ยชื่อลุยจิ มากิโยนี่นะครับก็โดนจับกุมที่ เพนซิลเวเนียนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการสอบสวนอะไรกันอยู่นะครับ ก็หาแรงจูงใจว่าทำไมถึง ยิงนะครับ ก็มีหลายหลายหลายทฤษฎีนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราก็ค่อยว่ากันตามข่าวแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกหุ้น healthcare เนี่ย ซึ่ง United Health เนี่ยมันเป็นเจ้าใหญ่ เป็นประกันเจ้าใหญ่ของอเมริกา และเป็นเจ้าใหญ่ของพวกกองทุนก็ยังคือมีการลงทุนใน United Health เกือบทุกกองอยู่แล้วกอง Healthcare นะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาหุ้นร่วงเลยนะตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่คือก่อนที่เขา CEO เขาจะไปประชุม นักลงทุนซะด้วยซ้ำนะครับ ก็โดนยิงเลยนะครับ ก็ทำให้การประชุมผู้ถือหุ้น พวกนักลงทุนเนี่ย ก็เลื่อน นะครับ ยกเลิกไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ overhang อยู่นะครับ แล้วถ้าดูจาก heat map จะเห็นว่าเนี่ยครับ United Health ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหญ่ของ Healthcare เนาะส่วนใหญ่กองทุนที่ลงทุนใน Healthcare พวก General ทั่วๆไปเนี่ยก็จะต้องมีตัวนี้อยู่ในพอร์ตนะครับ ถ้าดูในกราฟที่ผ่านมาเนี่ยก็จริงๆอ่ะผลการดำเนินงานก็ดีนะ เป็นหุ้นที่กองทุนชอบแหละ แต่ว่าถ้าจากดูข่าวเนี่ย คนเคลมก็อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอัตราการปฏิเสธอะไรเคลมไม่ได้อะไรเงี้ยค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยครับผม ก็ทำให้หุ้นนี่ลงมาเลยนะครับ ก็อาจจะอยู่ในภาวะสุญญากาศหรือยังไม่นิ่ง นะฮะก็อันนี้คนที่ถือหุ้น healthcare ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงครับ เพราะว่าจริงๆ มันก็เป็นปัจจัยที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยในระยะ กลางด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่าคนที่จะมาขึ้นมาเป็น CEO แล้วก็บริหารเนี่ยมันเขาสามารถ ทำ คือเข้าใจธุรกิจแล้วก็สามารถ run business ต่อไปได้หรือเปล่า แล้วก็ ประเด็นที่สังคมพูดถึงว่า อาจจะมีคนที่ หรือเป็นแรงจูงใจในการให้คนยิงเนี่ยนะครับกระทำเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นคือพวกของการแบบเรื่องของการเคลมนโยบายสาธารณสุขของอเมริกาจะมีการ revise อะไรหรือเปล่าในช่วงของประธานาธิบดีทรัมป์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ตลาดมองต่อไปนะครับ ว่าจะกระทบอะไรเกี่ยวกับ business model ของพวกกลุ่ม healthcare และพวกกลุ่มประกัน สุขภาพนะครับของสหรัฐหรือเปล่านะครับผม ก็ประเด็นถัดมานะครับ ก็ healthcare ก็อาจจะต้องรอความชัดเจนนิดนึงนะครับ ประเด็นถัดมาคือเกาหลีใต้ครับที่ก็ตกใจกันนะครับ คือเกาหลีใต้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดหุ้นที่ perform แย่ที่สุดแล้วนะครับที่ผมดูนะครับคือในพวก major index เนี่ยในปีนี้คือ underperform กว่าไทยนะอันไหนที่แย่ๆกว่าจีนนะครับ ก็มีการลด EPS ต่อเนื่องนะครับ ก็แล้วก็พวก หุ้นกลุ่มใหญ่ๆ อย่าง LG Samsung นี่กดดัชนีเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแบบคนก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นเซมิคอนดักเตอร์นะมันบูมกระแส AI แต่ว่า หุ้นพวกนี้ก็ลงนะครับคือความสามารถในการแข่งขันเนี่ยน่าจะมีปัญหา นะครับถามว่าถูกไหมถูกนะครับ growth มีไหมก็มองว่ามีนะแล้วก็ PE ก็ต่ำด้วยนะครับแต่ว่าก็ตลาดก็ต้อง discount ออกมานะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เกิดจีนมีการตั้งกำแพงภาษีการค้าเกิดขึ้น สินค้าจีนพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งรถทั้งมือถือทั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกอะไรออกมาแล้วก็ คือพวกสินค้าเกาหลีจะสู้กับจีนยังไง ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเนาะ นะครับก็ทำให้ดัชนีคอสปีของเกาหลีใต้เนี่ยก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็แล้วก็มีเหตุการณ์ที่จริงๆคนข้างในเขาอาจจะรู้นะครับแต่ว่านักลงทุนข้างนอกนะครับก็มองอย่างห่างๆก็น่าจะเป็นปัญหาของทางด้านการเมืองที่รัฐบาลเขาเสถียรภาพเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าประธานาธิบดีก็ยุนซอกยอนนะครับก็ประกาศกฎอัยการอยู่ดีประกาศเลยกลางคืนนะครับแล้วก็เจอฝ่ายค้านที่รวมกันที่รัฐสภาโหวตนะครับไม่ให้ ยกเลิกนะครับการลงมติ ยกเลิกกฎอัยการศึก นะครับแล้ว ก็ทำให้สถานะทางการเมืองของเกาหลีใต้นี่ก็น่าจะ มีสุญญากาศกันต่อไปนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างผ่อนคลายตลาดหุ้นก็บวกได้ 2-3 วันแล้ว นะครับก็ถือว่าก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้แต่ว่าประเด็นเรื่องของการแข่งขันของเนี่ยหุ้นพวกเนี้ย ซัมซุง LG เนี่ย ยังต้องดูต่อไปนะครับก็พยายามจะหาอาจจะ ทำการบ้านต่อนะครับว่า มัน bottom ยังนะครับพวกหุ้นพวกนี้เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการซื้อที่ดีก็ได้ในตอนที่มันลงมานะครับ ส่วนแน่นอน Fed นะครับอย่างที่อัปเดตไปนะครับว่า ก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ยตลาดมองแล้วว่าลดดอกเบี้ยนะครับก็จงจากตรงนี้จนถึงสัปดาห์หน้าก็บรรยากาศก็ยังดูผ่อนคลายอยู่ยกเว้นว่าจะมีบรรยากาศอะไรที่มันตึงเครียดขึ้นมาใหม่ นะครับแล้ววันนี้ ECB ก็จะ มีการพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยนะครับในวันนี้เดี๋ยวดูว่าประกาศหรือยัง ยังนะครับก็ ECB ก็จะประกาศกันตอน 2 ทุ่มวันนี้ ถ้าลดดอกเบี้ยก็น่าจะ ไปได้ต่อ นะครับผ่อนคลาย นะครับก็ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรของ ECB แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆตัวชี้นำของ Fed ด้วยแหละนะครับว่าโอ้เนี่ย ECB เขาลดต่อแล้วนะครับ Fed จะเอายังไงต่อนะครับก็ควรจะลดตามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็จะเดี๋ยวเอามาอัปเดตชาร์ตกันนะครับที่อัปเดตหลักๆก็จะประมาณเท่าประมาณนี้นะครับ ดูดัชนีดาวโจนส์กันบ้างดีกว่าถ้าดูชาร์ตนะ พักตัว แต่ก็พักแบบไม่ได้แย่นะครับ พักก็อยู่ บนเส้น moving average ดูค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ 25 วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นพักตัว ก็จะเห็นได้ว่า คือมันก็จะมีกลุ่มที่ perform แหละ แต่ว่ามีกลุ่มพวก healthcare อะไรดึงมาอยู่นะครับ มันก็จะภาพจะตรงข้ามกับ S&P 500 ที่มีกลุ่ม tech เยอะหน่อย ก็เตรียมทำ new high ต่อนะครับ ก็ลุ้นต่อเมื่อ พักมา 2 วันแล้วนะครับ ก็เมื่อวานก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ NASDAQ ก็ทำ new high นะครับ พักมา 2 วันแล้วก็ตี new high ได้ S&P อาจจะตาม นะครับ ก็มีพวกกลุ่ม ที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะเป็น Google เนาะ ขึ้นมา 2 วัน 3 วันแล้วเนี่ย ขึ้นมาทำ high แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ ทำ ชิป นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ออกมานะครับ ซึ่ง performance ดีมากนะครับ ที่ตลาดก็ให้การตอบรับ กลุ่มเทสลาก็ยังบวกต่อเนาะ ผู้ช่วยประธานาธิบดีเนาะก็ ยังบวกต่อได้ต่อเนื่อง แล้วก็ NVIDIA ก็ยังสามารถ perform ได้นะครับ หลังจากที่ประกาศงบแล้วก็ ทรงตัวก็ยังทรงอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้ว Broadcom ก็โอเคลงแรง แต่ก็เวลาขึ้นก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกลุ่มพวกเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยี นะครับ Amazon อะไรพวกนี้ก็ยังมันยังไปได้อยู่ Meta อะไรบวก 2%ก็ถือว่าภาพก็ยังโอเคนะครับ เรามาอัปเดต ราคาทองคำกันดีกว่านะครับ ก็ราคาทองคำก็ทำทรงว่าจะขึ้นต่อเนาะ นะครับ ก็ หลังจากที่พักลงมา ช่วงหนึ่งนะก็เตรียมขึ้นต่อนะครับ ราคาน้ำมัน ก็จะมีเรื่องของการ sanction ยุโรป sanction รัสเซียอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย เหมือนกับจะเจอฐานแล้วนะครับ อยู่ที่ 6-7 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ยังทรงตัวอยู่แถวๆ70บวกลบบวกลบ3แล้วกันนะครับผม นะครับ แล้วก็ยังถือว่ายังค่อนข้างโอเคสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ไม่ได้ลง demand อะไรก็ยัง supply ก็ยังค่อนข้าง balance กันดีอยู่ ค่าเงินไทยบาท บาทแข็งขึ้นมานะครับ หลังจากที่มาแตะ 35 เมื่อเดือนก่อนนะครับ ก็แตะ 35 แล้วก็แข็งขึ้นมาขึ้นเป็นแข็งไปใหม่นะครับ อยู่ 33.77 นะครับ ก็น่าจะแกว่งตัวอยู่แถวนี้ผมก็มองว่าทะลุสับ 35ก็จากที่อัปเดตกันไปเมื่อ episode ก่อนเนาะขึ้นไปตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้มองนะครับ แต่ว่าที่มันเป็น ค่าเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเกาะกลุ่มพวกนี้นะครับ ระหว่าง 33 กว่าถึง 34 กว่าๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นภาวะที่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มองเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้ยังเล่นกองที่ hedge ค่าเงินไว้ก็น่าจะ safe กว่านะครับที่จะเล่นกอง unhedged นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบาทแข็งๆมาเลย 32 33 ลงมา ก็ค่อยมองดูแล้วกัน unhedged อาจจะได้เปรียบ นะครับ พันธบัตรรัฐบาลไปแล้วนะครับ มองตลาดหุ้นบ้านเราก่อน ก็ยัง 1444 นะครับยัง ก็มี กองทุนพวก ESG เนาะ อาจจะลดหย่อนภาษีอะไรมาช่วยตลาดได้วายุภักษ์นะครับแต่ว่าก็ทำให้ตลาดมัน limit downside แหละแต่ว่าจะมองว่าส่งเสริมให้ขึ้นไปแรงๆนี้ต้องดู earning ดีๆแล้วก็ fund flow นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นแล้วกันนะครับน่าจะทรงตัวนะครับ ตลาดหุ้นเวียดนาม VNI Index นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่ ตอนทำขึ้นมาใหม่ๆเนาะ มาใหม่ๆเนี่ย กังวลเลยแต่เหมือนกับว่าเจอแนวรับอะนะครับเจอแนวรับ แถวๆนี้ก็ทำให้ดัชนีก็สามารถเด้งขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ตลาดก็คงปีหน้าก็คงจะมาเล่นเรื่องของการเข้าฟุตซี่แล้วล่ะ นะครับ เดือนกันยายน แต่มันอาจจะนานไปแต่อาจจะมีคน เก็งกันก่อนนะครับเข้าไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มา เล่นกันใกล้ๆ3เดือน6เดือนอะไรก็น่าจะเป็นธีมที่ตลาดหุ้นปีหน้าก็น่าจะมองไว้หน่อยนะครับผมก็ยังรู้สึกว่า เวียดนามก็ PE นะ10เท่า10เท่าเอง EPS growth นี่ก็ยังมองระดับ20บวก GDP ก็ ยังได้อยู่นะครับ6บวกบวก ก็น่าจะเป็นตลาดหุ้นอันหนึ่งแล้วก็มี catalyst เรื่องของการเข้า FTSE ต่อด้วย MSCI ก็น่าจะเป็นตลาดที่มี catalyst อยู่ นะครับถ้ามี flow เข้ามามากขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าเขาพยายามที่ผ่านมาก็พยายามผ่อนคลายกฎระเบียบอะไรให้มันเข้ามันอินเตอร์มากขึ้น นะครับแต่ว่าก็ยังถ้ายังไม่ทะลุ 1,300ไม่ได้เนี่ยก็ ยังถือว่าอยู่ในโซนมอนิเตอร์อยู่ในโซนทรงตัว นะครับ 1,300เนี่ยเป็นด่านอรหันต์ นะครับ ทะลุขึ้นมาไม่ได้สักทีนะฮะ 1,300แถวๆเนี้ยนะฮะ 1,300ตีซะตีคร่าวๆนะฮะประมาณนี้นะครับ 1,300เนี่ย ผ่านไม่ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ แล้วแต่นะครับคือถ้าลงมาแรงๆเนี่ย 1,200ต้นๆอะไรจะถือว่าถูกแล้วก็รับของถูกก็ได้หรือว่า จะรอ 1,300ก็ได้นะครับ 1,300ทะลุขึ้นไปก็ถือว่าเฮ้ย break new break high ได้ละโมเมนตัมมันน่าจะมานะครับก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากรอนะครับ ก็ลองดูใน trigger นี้ดูนะครับ ส่วนคอสปีของเกาหลีนะครับก็ ผมว่าก็เริ่มน่าจะทำการบ้านนะ เริ่มมีความน่าสนใจแล้ว นะครับ อันเนี้ยตอนที่แบบตลาด panic ลงมาเนี่ย new low นะครับแล้วแป๊บเดียวก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ เห็นว่าพอมี panic buy panic sell ก็น่าจะเป็นจุด buy ที่ดีของหลาย ๆ เหตุการณ์เนาะที่ปกติทำบ้านเมืองเราก็ คุ้นเคยกันนะครับว่าพอมี panic buy ขึ้นมาก็ปุ๊บก็เป็นโอกาสในการซื้อที่ดีนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ ก็น่าจับตามองนะครับสำหรับตลาดหุ้นเกาหลีใต้ โอ้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ทรงดีนะครับ ก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ ฮ่องกงฮั่งเส็งก็ คือเหมือนกับถ้ามีการเล่นขึ้นมาแรงๆ ก็จะโดนขายแรงๆ ตบลงมานะครับ อย่างวันเนี้ยนะ ฮะขึ้นมาแรงก็ กลับมานะครับ ก็มีแรงกดขึ้นมาเหมือนกับ ใครเก็งกำไรเรื่องกระตุ้น ก็จะมี แรงขายขึ้นมาแล้วก็รอความชัดเจน เนี่ยกำลังรออยู่เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวอัปเดตทาง Line Official Account นะครับ CASI 300 ก็ส่งคล้ายๆกันนะครับผมก็พยายามจะเลี้ยงอยู่ เหมือนกับไม่อยากให้ขึ้นแรงนะฮะ สะสมตัวอยู่นะครับ ก็ ถ้าใครติดจีนอยู่หรือว่ามีหุ้นจีนนะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นนะครับ ถ้ามันผ่านพวกตรงนี้ไปได้นะฮะมีแบบเกิดประกาศอะไรขึ้นมา แล้วตลาด buy idea นะครับ ทะลุขึ้นมาทะลุขึ้นมานี้ อันนี้ก็มองว่าแบบ ปล่อยละถ้างั้น profit run ละนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ หลักการสรุปก็คือตลาดหุ้นยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับ อเมริกายังเป็น leader อยู่ แล้วก็ยุโรปก็ตามมานะครับ ได้ sentiment ในการพวกลดดอกเบี้ยต่างๆ พวก economic indicator อะไรก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะครับ แล้วก็ทำให้นโยบายของธนาคารกลางเนี่ยก็ผ่อนคลายได้มากขึ้นแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะจะเป็นของขวัญ ก่อนคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าโอกาสที่ปัจจัยหุ้นขึ้นไปแรงๆเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะตลาดหุ้นเนี่ยปีนี้ค่อนข้าง perform มาท้ายๆปีอาจจะมีการ manage port อะไรบางอย่าง นะครับ แล้วก็แต่ว่าผมมองว่าก็น่าจะ ถือได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวลงของดัชนี มีการถูก take profit อะไรขึ้นมา ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ น่าสนใจในการมองทำการบ้านในการเข้าตัวที่ยังไม่ได้แพงมากละกันนะครับ ก็ตลาดหุ้นยุโรปวันนี้ก็บวกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ของอเมริกาดาวโจนส์ Future NASDAQ Future ก็ลบนิดเดียวนะครับ ก็ถือในช่วงของปริมาณการซื้อขายเขาคงไม่ได้เยอะมาก เพราะกำลังจะเข้าสู่ การหยุดยาวกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีการอัปเดตประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะ พบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสัปดาห์ท้ายๆของปีละนะครับ ก็พยายามจะมาสรุป strategy แล้วก็อยากจะมาแชร์สิ่งที่เราได้เรียนรู้อะไรกันได้บ้างนะครับ ในปี 2024 นี้ ก็ ทางผมก็จากที่การมอนิเตอร์ในการลงทุนเนี่ย มันจะมี ความรู้อะไรใหม่ที่แบบ เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะเรียนรู้แล้วก็สามารถ apply ได้ปรับพอร์ตได้ ในอนาคตนะครับ ก็มีหลายเหตุการณ์เหมือนกันกำลังรวบรวม Data อยู่ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ทาง WCIA ด้วยนะครับ เราก็ยังมี Line Official Account นะครับ แล้วก็มี Facebook นะครับ ไว้ ส่ง alert ติดตามข่าวสาร แล้วก็บทความที่น่าสนใจในการลงทุนผ่านเว็บไซต์นะครับ www.wealthcertified.co.th นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม